มันดูไม่สวยช่วงกันชนแล้วก็
เอา สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ
ฝุ่นไม่น่าใส่
ก็วันนี้มาดู รถหล่อหน่อย ผลงานที่เราทำไปนะที่เราทำไปก็ ที่วังน้อยที่วังน้อยนะ ที่วังน้อยที่อาณาจักรของเซเต้ลงเหล็กนะเดี๋ยวพาเดินดู รถเป็น รถคันนั้นที่ผมทำไปนะเป็นเจ้า ไซโน มันเป็นไซโนทักใช่ไหมที่ทำไปมันเป็นไซโนทักนะผมก็ลืมละ เดี๋ยวพากลับกล้องดูแล้วกัน นี่เรามาดูผลงานกันนะฮะ ในนี้ไปแต่งมาแล้วนะเขาไปแต่งมาเองนะ ไอ้ที่ผมทำไปเป็นเจ้าไซโนทักนะนี่ออกมาแล้วก็ จะ ลงตัวประมาณนี้เลย อันนี้ก็จัดหน้า900มาเลย นี่ดูเลย ที่อันนี้มันเป็นอำเภอวังน้อยแถวแถววัดอาจารย์แจ้นะที่ผมเคยมาทำคลิปให้ดูนะ เป็นหัวสูงนะเป็นหลังคาสูง นี่นะเสเต้ก็ไปแต่งมาเรียบร้อย ก็จบแล้วไม่มีอะไรนะฮะ จากไซโนนะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะ บอกเลยคันนี้จบเลย ก็จบแล้วพร้อมวิ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวพาดูรอบคันกันบ้างเนี่ยวะ นี่นะใส่ ปิดข้างอะไรเรียบร้อยหมดนะ เดี๋ยวพาดูท่อนะ สุดเลยคันนี้นะฮะ บอกเลยว่าสุด นี่ ไปท้ายชุดท้ายทำใหม่บางคนติดตั้งใหม่นะ สวยเลยนะไซโน แล้วเดี๋ยวพาเดินดูคันแรกนะคันแรกที่ผมทำเป็นรถนิสสันนะไอ้ที่คัสซีแดงๆ ที่พ่นไปตอนนั้นนะคัสซีสีแดง อ๋อไม่อยู่นะ ไม่อยู่ออกงาน อันนั้นคันนั้นวิ่งงานตลอด ก็มาดูไซโนทักพอดีผ่านมาแถวนี้พอดีเลย ก็เลยแวะดูหน่อย นะ นี่ สวยเลยนะครับเจ้าไซโน แต่งออกมาแล้วก็สวยนะ ชุดท้ายใช้ของไซโนเหมือนเดิมนะ ชุดท้ายใช้ของไซโนเหมือนเดิมนะครับ ระบบลมผมเดินให้ใหม่ นะ ก็จบๆนะ อันนี้ตอนนั้นมาหัวเป็นสีส้มๆมั้งผมจำได้ลองไปย้อนคลิปดูนะ เป็นหลังคาสูงนะ ข้างบนไม่ใช่หมวกนะฮะมันเป็นหลังคาสูงเลย นะฮะมันเป็นหลังคาสูงไปเลย นี่ ทำออกมาแล้วก็สวยนะฮะ ผมทำให้นะฮะ แล้วจะสวยแค่ไหนก็วิ่งไปแต่งเอาใช้เวลาแต่งก็ไม่นานแป๊บเดียวนะฮะ สวยเลยแปลงหน้า900นะฮะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเผื่อใคร อยาก ไม่รู้จะแต่งแนวทางไหนก็นี่นะฮะใส่หน้า900ก็สวยนะฮะ มองมุมไหนก็สวย นี่นะครับ เอาเดี๋ยวมาดูกันต่อ ก็ แวะผ่านมาเข้ามาดู สวยอาณาจักรเซเต้ลงเหล็กนะใครมีเหล็กก็มาขายได้ราคาดี ชั่วโมงนี้นะเซเต้ให้ดีอยู่แล้ว ก็จบสวยพอดีผ่านมาพอดี พาเจ้าสายลมออกมา ขี่รถเล่นลองเสียงเพลงหน่อยก็ไม่ได้ดังอะไรมากนะหมดก็แค่ ไม่กี่บาทแค่ใส่ sub box ตัวหนึ่งแล้วก็ฟังในรถเฉยๆก็โอเคใช้ได้ ดีกว่าเงียบเหงาวังเวงนะฮะ ก็จะได้พอไว้เดินทางไกลได้ฟังหน่อย อ่ะนี่มาดูกันต่อเจ้ารถเดิมเป็นไซโนทรัคนะวางหัวเครื่องเกียร์เป็นซีรีส์700ทั้งถ่างทั้งยืดคัสซีเลยนะอันนี้มันจะต้องคัสซีไซโนมันจะป่องแค่ด้านหน้าอย่างเดียวอันนี้ยืดแล้วก็ถ่างใหม่ นะดูท่อโหดๆเลยนะครับจบแล้วไป ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้เดี๋ยวพาดูอีกรอบ อ่ะ นี่นะ สวยๆบางโคนเป็นมิเนียมเงานะกระทะล้อชุบ นะฮะ roll bar หลังเต็มคาราเบลแบบนี้นะฮะ เอาแบบพื้นๆไม่ต้องเลอะเทอะมากนะก็จบแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูด้านหน้าดีกว่า เอาดูกันต่อ นี่นะ จบแบบสวยๆสวยเลยคันนี้นะฮะ หัวเดิมนะตอนที่มาน่าจะเป็นสีส้มมั้ง สีส้มน้ำเงินมั้งเป็นสีส้มน้ำเงินนี่ก็ทำสีใหม่นะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะ ผมทำไปให้ก็ระบบภายในก็โอเคดีอยู่แล้วนะครับ ก็เจ้าของก็เอาไปแต่งเพิ่มมาอีกทีหนึ่งก็ขอบอกเลยสุดจัดเลยนี่บนหมวกเสียเต้เนี่ยเขียนไว้บนนู้นเห็นไหม ไอ้สปอตไลท์บังไม่โทรนะ อ่ะจบสวยก็เจอกันอีกทีที่ด่านขุนทดนะ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้เดินทางแต่ถ้าวันพรุ่งนี้ถ้าผมมีธุระก็จะเป็น วันพุธนะวันพุธนะครับผมก็จะหยุดอีกวันหนึ่ง ก็เจอกันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกรอบนะฮะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม